เจน
หืม
คือพาเรามาที่ร้านนี้ทำไมเนี่ย
อ้าว ก็วันนี้เป็นธีม homemade ไงแอม เราก็เลยพาแอมเนี่ยมาทำอะไรที่แบบทำด้วยใจ อันนี้ก็เหมือนกันพามาทำอะไรแบบ
อืม
handmade มันก็จะได้ของที่มีคุณค่า
แต่ในนี้รู้สึกดูแล้วมันจะไม่เหมาะกับแมนๆอย่างเราเลยนะเนี่ยจริงเหรอ
ที่ร้านนี้นะคะ ชื่อว่า BIGKNIT Cafe ค่ะคุณผู้ชม การเดินทางมาง่ายมากเข้ามาในซอยสุขุมวิท สี่สิบเก้า นะคะ ตรงมาตามทางที่จะไปโรงพยาบาลสมิติเวชนะคะ
อืม
ก่อนถึงโรงพยาบาลร้านจะอยู่ขวามือค่ะ
คุณผู้ชมครับลองดูนะครับว่าร้านนี้มีแต่ของน่ารักสวยๆงามๆแบบผู้หญิงทั้งนั้นเลยฮะแล้วแมนๆอย่างผมเข้ามาในนี้จะเหมาะเหรอครับ
อืม นี่ทำได้เหมือนกัน ไม่เชื่อลองถามคุณโพดูนะคะสวัสดีค
จริงเหรอ สวัสดีครับคุณโ
สวัสดีครับสวั
่ะ
พ
สดีครับ
คุณโพมีแมนแมนอย่างแอมนี่เข้ามาถัก knitting บ้างไหมคะ
ผมมีเยอะครับส่วนมากมาทำให้แฟน
คือคนที่ไม่เป็นเลยเข้ามาทำในนี้ก็จะมีคนสอนเลยนะฮะ
มาก ใช่ครับเรามีบริการสอนให้ฟรี
เหรอคะแล้วเข้ามาในนี้จะได้ทำอะไรบ้างนะคะ
ครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบเลยอะครับ
ครับ
อืม
ถ้าบางคนอยากจะทำหมวกทำตุ๊กตาส่วนมากก็ทำให้แฟนทำตุ๊กตากันเยอะ
อืม คุณผู้ชมสนใจอยากจะมาที่นี่นะครับ
ครับ
มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่ออะไรยังไงไหมฮะ
ศูนย์สองนะครับ
ครับผม
ค่ะ
สองหกศูนย์ห้าศูนย์ห้าศูนย์นะครับ
ค่ะ
ร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดครับ
ตั้งแต่กี่โมงครับ
กี่โมงคะ
เก้าโมงถึงสามทุ่มครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยรบกวนช่วยสอนหน่อยได้ไหมคะ
ได้
ถ้าอยากจะถักนะคะ
ได้ครับ
อ่าแมนๆอย่างผมก็ทำได้เห็นไหมครับน่ารักเหมือนกันนะฮะเป็นลูกเจี๊ยบนี้
ใช่แล้วเก่งมากของเจนนะคะ ก็ได้ผ้าพันคอผืนใหม่มาแล้ว ไม่ยากเลยง่ายมากๆเลยค่ะ
ทำเสร็จแล้วก็แมนๆอย่างเราเห็นไหมทำได้ก็ต้องมีรางวัลให้หน่อยดิ
แน่นอนเลยเดี๋ยวจะพาไปกินของอร่อย